สังเกตดูนะครับที่ปากเราจะเว้นว่างไว้ให้นะครับ
ครับ
คือสำหรับใครนะที่ประมูลใช่ไหมฮะ
ครับ ครับประมูลจากทางเว็บไซต์
ครับเราก็จะให้ท่านได้ประทับริมฝีปากลงบนกระดาษแบบนี้นะครับ นะครับ นะฮะ
เราไม่ทำกันเองเหรอ
เดี๋ยวผมจะประมวลการพูดของน้องย่าอีกทีหนึ่ง
อ๋อถูกแล้วถูกแล้ว
หมายถึงว่า คุณณเดชน์และก็คุณญาญ่านะครับก็จะประทับรอยจูบนะครับเดี๋ยวผมจะเอาลิปสติกมาให้นะครับแล้วก็
ค่ะ
แปะไว้ที่รูปภาพนะครับ
อ๋อ
อ๋อยาย่าเก่งมากลูก พี่ภูมิใจในตัวหนูมาก
ยาย่าเมื่อกี้เนี่ยญาญ่าคำพูดทำให้ผมเพลียมากแล้วเราไม่ประทับกันเองเหรอครับ ผมถึงขั้นเพลียเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมขอ
คือเดี๋ยวอธิบายรูปก่อนดีไหม
ลิปสติกเลย ครับ
อ่ะ ว่าทำไมถึงเป็นรูปนั้นคะ อ่ะใครก่อน
ครับ
ขอบคุณค่ะ คือของญาญ่านะคะ
ไม่เบอร์5ไม่ออนนะฮะ
ของญาญ่านะคะเท่าที่เห็นนะคะ ก็วันนี้ใส่ชุดสีดำคือเพิ่งวาดเมื่อกี้นี้ค่ะ ก็เลยวาดตัวเองเท่าที่เป็นในวันนี้ค่ะ
ครับ โอเค
แต่ว่าลืมว่าพี่เขาบอกว่าให้เว้นปากค่ะ ก็แต่ว่าวาดไปแล้ว
แต่ก็เว้นไว้อยู่ใช่ไหม
มันไม่อยู่
แต่ว่าวาดไว้ซะใหญ่เชียว
ต้อง ถูด้วย
เดี๋ยวเราจะให้น้องญาญ่านะครับเติม ริมฝีปากให้ เอิบอิ่มนะครับผมแล้วก็ประทับรอยจูบนะครับผมลงไปที่รูปภาพเลยนะครับ
มาค่ะ
น้องญาญ่าครับ นะครับเดี๋ยวผม
นิดนึง หันหลังหันหลังขึ้นมาหันหลังขึ้นมา
น้องญาญ่าครับกำลังทาลิปสติกอยู่นะครับ มีผมคนเดียวที่เห็นนะครับ มองแบบไม่อายด้วยนะครับผม แม่ เกรงใจจริงๆเลยนะครับณเดชน์เหรอ ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดแบบผมหรอก ก็แล้วแต่หนูอะจ้ะ
ไม่อยากคิดตอนทาลิปเลย
ครับ
อันนี้
สัมผัสลง ที่รูปภาพ ไปเชิญเลยครับน้องญาญ่าเชิญเลยครับ ว้า
ตอนนี้สภาพ
ถูด้วยว่ะ ผมฟรีกับน้องญาญ่าจริงๆเลยนะครับผม
อีกนิดนึงเนี่ยอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงขึ้นบนหน่อยมันมีจะงอยปาก เฮ้ยสวยสวย
ดูปากน้องสีขาวเต็มปาก
สวย
อีสุเค
เฮ้ยสวยสวยสวยดูสิฮะ
นี่สวยแล้วนี่
นี่
นี่มีละครช่อง3ด้วยนะครับ
ครับ
แรงเงา
อ่ะ โอ้ตายแล้ว มาคุณณเดชน์
ครับผมอธิบายครับ
ครับอธิบาย
รูปนี้ฮะทุกคนรู้ใช่ไหมฮะรูปอะไรฮะ ครับผมก็ได้ไอเดียมาจากหมวกรับปริญญานะครับ แล้วก็มีขนหน้าอกของผมด้วยนะฮะ แล้วก็มีเนคไทครับไทยทีวีสีช่อง3นะครับผม ผมเป็นชีเปลือยนะในรูปนี้สังเกตดูว่าความหมายของภาพคือ เนคไท
ครับ
ฮะ
ก็ได้ไทยไงก็จบที่เนคไทไงก็ได้ไทย
ครับเนคไทครับ ถูกต้องครับผม
พี่แม่คะที่ขานั่นคือขาแมงสาบหรือยังไงคะ
<laughs> ขนหน้าแข้งฮะ ครับผม
คุณจะไปรู้เยอะเลย
เอาไว้รับความสั่นสะเทือนของแผ่นดินจะได้วิ่งหนีทันนะ
นั่นมันแมงสาบค่ะ
อ๋อ
ครับผม
อ่ะคุณณเดชน์ครับ
ครับ
นี่ สวยงามมากครับผมณเดชน์นะครับผม นี่
ไม่ต้องดีใจที่ได้ทาขนาดนั้นค่ะ
ผมรู้สึกดีใจมากณเดชน์มองหน้าผมเหมือนส่องกระจกอ่ะ พี่เข้าใจผมป่ะ ผมเหมือนส่องกระจกอ่ะพี่ ผมรู้สึกอย่างนั้นรู้สึกเหมือนส่องกระจกจริงๆนะเนี่ย แล้วแต่คุณเลยครับผม เรื่องนี้ป๊อกจะไม่ยุ่ง ครับ
แม่เอ้ย
โอ้โห นี่ นะครับรูปภาพสองภาพนี้นะครับจะถูกนำไปประมูลในเว็บไซต์ thaitv3.com นะครับใครต้องการ2รูปภาพนี้นะครับลายเซ็นพร้อมกับ ริมฝีปากของทั้งคู่นะครับไปติดตามให้ดีรายละเอียดข้างใน จะเป็นยังไงแล้วก็รายได้เราไปทำบุญนะครับผมนี่ครับกำลังหล่อเหมือนเดิมแล้วนะครับอาณเดชน์ครับผมเซ็นลายเซ็นสักนิดนึงครับ
ครับ เซมเซฮะ
นะครับเชิญเลยครับ อะไรป้า ป้าเป็นอะไรคะ
หมอเพิ่งเห็นรูป
อ๋อ
เป็นรูปที่ณเดชน์แต่งหน้าชัดมาก
โอเคครับอ่ะ หวังว่าวันนี้นะครับทุกท่านจะได้รับความสุข สนานนะครับอย่างเต็มที่ครับ ทั้งคู่ก็มาแล้วก็จะไม่มาตัวเปล่าแน่นอนครับก็จะมอบเพลงเพราะๆนะครับ ทั้งคู่เนี่ยให้กับแฟนคลับนะครับ
ใช่
เรียบร้อยไหมฮะเรียบร้อยไหมฮะ
ยังไงฝากด้วยนะคะทางบ้านนะคะสามารถประมูลรูปภาพสองรูปนี้กันได้นะคะเพื่อรายได้นะคะไปทำบุญนะคะ อย่าให้น้อยหน้าคนที่อยู่ที่นี่นะ
ครับ กับการมอบรางวัลนะครับ TV3 Fan Club Award นะครับ 2014 จบเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ปีหน้าครับ ปี 2015 นะครับ อยากจะให้นักแสดงท่านใดนะครับ เป็นดารานำชายยอดนิยม ดารานำหญิงยอดนิยมนะครับ ดาวรุ่งชาย ดาวรุ่งหญิง พิธีกรชาย พิธีกรหญิง แล้วก็อีกหลายๆอย่าง
ค่ะ
และอีกหนึ่งส่วนที่เราจะเพิ่มขึ้นมาคือสาขา นักร้อง
นำใช่ค่ะเป็นเพลงประกอบละครนะคะ
นักร้องนะครับ เป็นเพลงประกอบละครนะครับวันนี้ปีนี้เรามี 11 ปีหน้าเรามี 12 สาขา 12 รางวัลนะเต็มอิ่มไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะ
โอเคนะครับรูปภาพนะครับ ขออนุญาตเก็บเลยนะครับ เพราะว่าคุณณเดชน์และคุณญาญ่าต้องเตรียมตัวแล้วครับผม
ได้ สำหรับแฟนๆทางบ้านนะคะที่อยากมาร่วมรายการอย่าง พี่ๆทุกท่านที่มีความสามารถ อ่านรายละเอียดดีๆนะคะทำกิจกรรมร่วมกันค่ะแล้วเราก็จะได้มีความสุขร่วมกันใกล้ชิดอย่างนี้นะคะต้องบอกเลยว่าตอนนี้ทุกคนที่อยู่ที่นี่นะคะใกล้ชิดมากๆ
ครับ กับแฟนคลับ
วันนี้ก็จะเนื่องในโอกาสที่ว่าเราได้รับรางวัลจาก ละครเรื่องนะครับผมรอยฝันตะวันเดือดนะครับวันนี้ก็คงจะเอาบทเพลงเพราะๆนะครับจากละครเรื่องรอยฝันตะวันเดือดมามอบให้กับทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับผม
แล้วตอนนี้พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
มีพยาบาลอยู่ไหมฮะแถวนี้ เดี๋ยวคู่ถ่ายเซลฟี่กับแฟนคลับนะ เชิญเลยเชิญเลย นะครับ ถ่ายรูปร่วมกันนะครับ1 2 3ยิ้มหวาน1 2 3ช่องสาม1 2 3ช่องสาม โอ้โห
ครบทุกคนแน่นอนค่ะ
โอ้โหนะครับ เดี๋ยวเราจะมอบเวทีนี้เนี่ยให้ณเดชน์และญาญ่าได้มอบเสียงเพลงเพราะๆให้กับแฟนคลับที่อยู่ที่นี่นะครับส่วนกล้องเซลฟี่พี่ขอคืนนะครับ ครับ เตรียมอาวุธให้ณเดชน์และญาญ่าเลยครับผม อยากฟังเขาร้องเพลงคู่กันป่ะ โอเคฟังเลย
เดี๋ยว ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ